ทำไมทฤษฎีหกสิบสี่ผ่านเยอะแต่หกสิบห้าผ่านน้อยคะเขาตรวจโหดขึ้นหรือข้อสอบยากขึ้นคะกำลังจะสอบภาคทฤษฎีภาคหกภาคทฤษฎีรุ่นหกสิบหก
คือ คำว่ายากเนี่ย ก็คงแล้วแต่จังหวะมากกว่านะบางทีข้อสอบอาจจะไม่ได้ออกอะไรแปลกใหม่แต่คนก็ทำไม่ได้เอง ก็มีเหมือนกันอันนี้ก็คือแล้วแต่ผู้เข้าสอบคือผมคิดว่ามาตรฐานการตรวจอ่ะมันประมาณเดิม แต่ของรุ่นหกสิบห้าเนี่ยนะครับที่ตกเยอะเนี่ย นะมันมีเหตุอยู่นะครับที่ผมทำแนวคำตอบไปนะก็คือหนึ่งฟ้องแพ่งเนี่ยออกเป็นข้อหาที่นักศึกษากฎหมายอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเพราะมันโยงไปหาเรื่องของสิทธิ์เหนือพื้นดิน
อืม
แต่ความจริงแล้วอ่ะนะครับมันก็โยงกลับไปหาเรื่องละเมิดอยู่ดีเพราะว่าข้อสอบอ่ะนะครับข้อสอบทนายเนี่ยคือเขาจะผูกให้เราทำไปในทางที่ฟ้องได้ ฉะนั้นเราก็บรรยายตามข้อเท็จจริงไป ถึงเราจะไม่คุ้นเคยก็ตามนะครับเราอย่างน้อยมันก็จะมีหลักอยู่แล้วครับสาคู่ความเริ่มยังไงนิติสัมพันธ์เริ่มยังไงโต้แย้งสิทธิ์ไปยังไงคำขอบังคับไปยังไงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่คนมา มีปัญหากันนะครับก็คือในส่วนของฟ้องอาญา นะฟ้องอาญาเนี่ยให้มาสองมาตรานะครับคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดเบิกความเท็จกับอะไรหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ใช่ไหม
อืมใช่มี
นำสืบพระฐานเป็นเท็จพอให้มาสองอันเนี่ย คือถ้าเป็นเด็กที่ไม่ทันคิดเนี่ยก็คือก็จะฟ้องทั้งสองอันไปเลย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นในคอร์สผมก็จะย้ำเสมอว่าเวลาให้มาหลายมาตราเนี่ยให้ดูให้ดีก่อนนะโอเคส่วนใหญ่อาจจะให้ฟ้องทั้งหมด
อืม
แต่ก็จะมีบางรุ่นเหมือนกันถ้าเขาอยากจะออกให้ยากเนี่ยเขาจะทดสอบเราว่า ใช้ฟ้องมาตราไหนกันแน่เพราะเวลาให้มาสองมาตรามันมีหลายแบบไงมีฟ้องให้ลงทั้งสองมีฟ้องให้ลงอย่างใดอย่างหนึ่งนึกออกไหมแต่ไม่ฟ้องเลยไม่มีนะครับทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องของพยานนะครับเป็นเรื่องของพยานมาเบิกความเท็จฉะนั้นเนี่ยฟ้องอาญาเนี่ยต้องฟ้องเบิกความเท็จข้อหาเดียวฟ้องนำสืบพยานฐานเป็นเท็จไม่ได้เพราะนำสืบพยานฐานเป็นเท็จเนี่ยจะต้องเป็นการฟ้องฟ้องตัวเอ่อคู่ความ เออฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นฟ้องอาญาที่ ต้องยอมรับว่าเป็นข้อหา ที่ออกข้อสอบเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
ฟ้องแพ่งเจอออกสิทธิ์เหนือแผ่นดินเป็นครั้งแรกฟ้องอาญาออกเบิกความเท็จเป็นครั้งแรก แล้วตัวละครมันมีหลายตัวไงอ่าฉะนั้นอาจจะสับสนแต่ว่าจากข้อเท็จจริงที่เอ่อ เอฟ ซี ได้เล่าให้ฟังอ่ะคือเขาบอกอยู่แล้วว่าฟ้องใคร
ใช่
อ่าเพียงแต่ว่าโอเคคือเราก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าโอเคฟ้องใครแต่ว่ามัน ข้อหาไหนเนี่ยก็เป็นจุดที่จะให้เราคิดนะครับแล้วก็อันที่สามที่นะไปช็อกกันสนั่นประเทศเลยเนี่ยนะครับก็คือออกเรื่องของอำนาจในใบแต่งทนายความห้าคะแนนอันนี้ตกใจได้ครับแต่ถ้าเป็นในคอร์สนะครับผมก็จะบอกผมจะสอนเอาไว้ในข้อหนังสือมอบอำนาจว่าไอ้อำนาจพิเศษตรงเนี้ยนะอ่านะจำหน่ายสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ย
อืม
<laughs> ไอ้ตรงท่อนเนี้ยนะครับมันมาจากอำนาจพิเศษในใบแต่งทนายความอ่ะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะช็อกกันได้แต่จริงๆมันก็คือมันมันประมาณสักห้าคะแนนเท่านั้นเองนะครับ